เอาแล้วท่านผู้ชม โดนตัวแล้วครับนี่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  นี่อ่า โอเคครับ นี่ตัวแรกของปีครับผม ตัวแรกของปี โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมเมื่อเช้านี้เก่งปาท่านผู้ชมมาดักไอ้ใจกับดักหนูของเขานะครับไอ้เก่งดักไว้แต่ปีที่แล้วนะครับผมนั่นก็คืออ่าอ่าตอนสิ้นปีนะครับวันนี้เป็นวันปีใหม่ครับท่านผู้ชมสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชมไปชมกันครับว่าการดักบ่วงของเราในครั้งนี้มันจะมีตัวของเราได้ชื่นชมกันก่อนนะครับไปครับผม แล้วเราก็ไปชมหลังแรกกันของเรากันเลยนะครับ โอ้ท่านผู้ชม โอ้ โอ้หลังแรก ไม่ทำงานครับ กู้ครับผม กู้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  นะครับ มาชมหลังที่สองกับที่สามได้เก่งดักไว้ เกิดหนทางมันไว้นะครับ โอ้ท่านผู้ชม หมูแม่เลยครับนี่ ดักไว้ตรงนี้สองหลังนะครับ กู้กันนะครับอึ๊บ ตรงนี้สองหลัง เฮ้ยหลังนี้ล่ะ หลังนี้คานอยู่ตรงไหน โอ้คานอยู่ข้างบน ไปครับเก็บครับผมสามหลัง <laughs> ยังไม่ติดตัวแล้วครับ ไปครับ มีตัวเขาได้ชื่นชมก่อนนี่โอ้ ตัวนี้ก็ มมีครับยังไม่มาเลย หนทางเช่นงามเช่นงามนะครับท่านผู้ชม แต่ยังไม่ติดตัวนะครับสี่ตัวครับ ไปครับ ใส่ไว้แถวนี้นะ อยู่ไหนเอ่ย แถวนี้ใส่ไว้ หลังหรือว่าสองหลังนะครับ มันงงครับพ่อหมายของเขามันสีเดียวกับ ไอ้นี่เนาะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ย เอาแล้วท่านผู้ชม โดนตัวแล้วครับนี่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  นี่อ่า โอเคครับ นี่ตัวแรกของปีครับผม ตัวแรกของปี โอ้หนูพุกน้อยท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นลูกมันครับ เดี๋ยวครับผม เฮ้ยหนู ดิ้นเว้ย เดี๋ยวก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ โอ้เป็นลูกมันครับท่านผู้ชม ตัวกระป๋องงามอยู่นะครับ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ย รูดลงตามเชือกครับรูดลงตามเชือก อ่าโอเคครับ โอ้เดี๋ยวดีดีลูกดีดีดี มึงยิ่งดิ้นยิ่งฮอตเด้อ โอ้ ลูกมันครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  ไปดิ้นจะไปดิ้น เก้ามีไหน นี่นะครับ ตัวลูกมันครับท่านผู้ชม น้อยเกินครับ ผมพอทำกินครับท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวครับไปเก่งขออนุญาตกัดบ่วงก่อนนะครับ โอ้ โอ้ หมานอยู่ครับหมานอยู่ ต้อนรับปีใหม่ <laughs> ดักปีแล้วครับมาใจเอาปีนี้ เห็นหนูห้ามดิ้น ห้ามดิ้นลูกห้ามดิ้น ห้ามดิ้น นึกว่าตัวใหญ่ครับแต่โดนลูกมัน แฮ่ ฮ่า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  ดีดีห้ามดิ้นเว้ย ห้ามดิ้นเว้ย ห้ามดิ้นเว้ย อ่าโอเค ออกได้แล้วครับนี่ นี่นะครับ ปล่อยครับทุกผู้ชม ไปเลย โอ้ยโอ้ย ไป มันเป็นยังครับเดียวแกกับไปคนเดียวแกได้แล้วครับไปแล้วครับ ไปละ ตัวมันน้อยเกินครับท่านผู้ชม ตัวมกมกปอหนูน้องขาวนะครับ ไปครับผมถ้ามันน้อยเกินก็มาเอานะครับไปไปดูไป ไปไปเลย ไปมันจะเป็นอย่างดูไปไปไปเลย ไปครับผม แถวนี้มีสักตัวไหม มีสักตัวหรือเปล่าโอ้ ตั้งเก๊กเด็กครับท่านผู้ชม นี่ นะครับเก็บครับ เก่งใส่ไว้สิบสิบสองสิบสามตัวนะท่านผู้ชม ใส่ไว้เหมือนนักครับ ไปครับชมกันใกล้ๆแบบนี้เลย โอเคครับผมท่านผู้ชมสรุปคือการดักหนูดักบ่วงข้ามปีของเขานะครับสรุปแล้วคือก็ยังแมนอยู่นะครับผมได้ไปตัวหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ไอ้เก่งทำนั้น อาจจะมีน้อยคนนะครับที่เปิ้ลจะทำกันเนาะก็คือไอ้เก่งได้ปล่อยไปนะครับเพราะว่ามันเป็นลูกมันนะครับผมไม่ใช่หนูใหญ่เนาะ นี่ครับ มาฮับแสงของปีใหม่ด้วยกันครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเก่งจะ กลับกล้องให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะสรุปคือการดักหนูข้ามปีของเขานั้นมานอยู่ครับท่านผู้ชมได้มาหนึ่งตัวครับแต่ไอ้เก่งปล่อยไปนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแค่ลูกมันเนาะโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีปีใหม่ครับผม อ่าสวัสดีปีใหม่สำหรับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมปีใหม่แล้วขอให้มีสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของทุกๆท่านนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมท่านผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปเก่งปลาท่านผู้ชมไปทำอย่างนั้นรอติดตามชมนะครับไปครับผมปิ๊กบ้านครับ